เอาครับพี่น้องครับ นี่สำหรับคลิปมื้อนี้ครับผมเป็นการรีวิวนะครับ ผลงานของ 3 พลังบวกครับพี่น้องครับนี่ หลังจากทำการฉีดพ่นไปแล้ว 1 สัปดาห์ครับผมพี่น้องครับนี่ อุ้ย ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับ ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับ เรายังคงยืนยันยืนหยัด และก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เราจะมารีวิวนะครับ ดูผลงานของ 3 พลังบวกของเราครับผมนี่เนาะ นี่ 3 พลังบวกของเฮานะครับผม หลังจากที่ทำการฉีดพ่นนะครับผม ข้าวในแปลงนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว 1 สัปดาห์ ผลปรากฏว่า โอ้ย ตายดีคักปานยังครับผมนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นสโหนครับผม สโหนทั้ง 3 ประเภทนะครับ สโหนหิน สโหนแดง สโหนคางคกนะครับ แล้วก็สโหนใบใหญ่ๆนะครับผม สโหนที่เขากินดอกนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ ด้วย 3 พลังบวกของเราครับผมพี่น้องครับ ครับผมเนาะ เอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ สำหรับผลงาน 3 พลังบวกของเราครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่เฮาลงมาเบิ่งกันชัดๆนะครับผม สำหรับแปลงนานะครับ มะลิ 105 นะครับ ซึ่งตอนนี้มีอายุได้ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ ต้นบักสูงเลยทีเดียวนะครับผมนี่ บางหม่องนี่ว่ามันเพียงแอวครับผม บางหม่องนี่เลยหัวเข่ามาจักหน่อยนะครับผม เราทำการฉีดพ่นนะครับ 3 พลังบวกของเรานะครับ ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าเบิ่งนี่ครับผลงานเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในส่วนของสโหนแดง สโหนหินนะครับผมนี่ ตัวที่เป็นปัญหาหลักนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ของนาข้าวของพี่น้องป้องปายเฮาเนาะ นี่ครับผมนี่เนาะ และก็นอกจากนั้นนะครับ หญ้าผือนา กกทรายนะครับผม หรือว่าหญ้าฮังกาครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ ก็เริ่มเหลืองเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผมนี่เนาะ ด้วย 3 พลังบวกของเรานะครับผม เอาย่างมาเบิ่งทางนี้แน่จักหน่อยครับผม นี่ครับผม นี่คักปานยังครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในส่วนของ 3 พลังบวกนะครับ เป็นสารกำจัดหญ้านะครับ ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วครับผมนี่เนาะ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องป้องปายนะครับ บ่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ประจักษ์ที่ผลงานของเรา แม้แต่หญ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกำจัดได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งท้ายฤดูกาลนะครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ทั้ง 4 อย่างครับผม สำหรับ ตระกูลหญ้านะครับที่มีปัญหานะครับในนาข้าวเนาะ1ใบแคบครับผม2ใบกว้างนะครับ3ตระกูลกกหรือว่าตระกูลผือเนาะ แล้วก็4ครับตระกูลไม้เลื้อยหรือว่าไม้เถาต่างๆนะครับ สามารถที่จะกำจัดได้ด้วย3พลังบวกของเราครับพี่น้องครับ นี่ครับผมนี่เห็นบ่งองไปเบิดนะครับผม นี่นี่นี่ นี่ครับผม นี่ครับผมนี่เนาะ นี่คือผลงาน3พลังบวกของเรานะครับผม เอาท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดอยากสิได้นะครับ3พลังบวกของเรานะครับไปใช้ในการกำจัดหญ้านะครับ ในช่วงท้ายสุดของฤดูกาลนะครับสำหรับฤดูกาลนาปีปีนี้ครับผม ในการกำจัดหญ้านะครับทั้ง4ประเภทด้วยกัน ใบแคบใบกว้างตระกูลกกนะครับและก็ตระกูลไม้เลื้อยไม้เถาต่างๆนะครับผม3หมายเลขโทรศัพท์ครับ0899428684ครับ0925164252นะครับ แล้วก็065ครับ0495999นะครับ เอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ต้อง3พลังบวกของเราครับยอดเยี่ยมที่สุดครับผม